สวัสดีครับเรามาเฉลยข้อสอบต่อในข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่าข้อใดเป็นหอลมของ a กำลัง3ลบ b กำลัง3และ 2a กำลัง4ลบ 2b กำลัง4ในส่วนของข้อนี้นะครับสมมุติว่าผมยกตัวอย่างตัวเลขโดยทั่วไป สมมุติว่า 15 นะครับเราแยกตัวประกอบเราก็จะได้3คูณ5สมมุติว่า 20 เนาะ20 ก็เกิดจาก4คูณ5คำว่าหอลมก็คือตัวที่มันเหมือนกัน ในที่นี้มันก็คือ 5 อันนี้ก็สไตล์เดียวกันนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นข้อนี้ก็เป็นสไตล์เดียวกันเราก็ต้องแยกตัวประกอบออกมาก่อนว่าตัวประกอบที่ได้คืออะไรบ้างนะครับa กำลัง3ลบ b กำลัง3เท่ากับ a ลบ b อันนี้ต้องจำนะครับเท่ากับ a ไอคูณ a กำลัง2บวก ab บวก b กำลัง2บวก b กำลัง2โอเคผมเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น a กำลัง3ลบ b กำลัง3จะมีค่าเท่ากับ a ลบ b นะครับ a ลบ b ตรงนี้นะครับ คูณด้วย a กำลัง2บวก ab บวก b กำลัง2แต่ถ้าเป็น a กำลัง3ลบ b บวก b กำลัง3ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวก b นะครับ a กำลัง2ลบ ab บวก b กำลัง2ถ้าเราลองคูณกันดูนะครับ2ตัวคูณกันดูก็จะได้เท่ากับตรงนี้ อันนี้ก็คือผลต่างกำลัง3ผลบวกกำลัง3นะครับ โอเคเรามาเข้าโจทย์นะครับ ของเรา ตรงนี้นะครับ a กำลัง3ลบ b กำลัง3ก็คือ a ลบ b a กำลัง2บวก ab บวก b กำลัง2ทีนี้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเขียนใหม่เป็น2วงเล็บ a กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ลบผมใส่ตรงนี้แทรกเข้านะครับผมดึงแล้วเลข2ออกนะครับ ลบ b กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ว่านะครับ2อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้า ตัวหลัง มันเป็น หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็จะได้ว่าหน้ากำลังหน้านะครับบวกหลัง คูณด้วยหน้า ลบหลัง โอเคไหมครับ คืออย่างนี้ สมมติว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ย มันจะได้เท่ากับ a บวก b คูณด้วย a ลบ b ทีนี้แต่ตัวเนี้ยมันเป็นกำลังสี่ผมก็เลยยุบให้มันเป็นกำลังสอง นะครับ เดิมมันเป็นกำลังสี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ กำลังสี่ ผมให้มันเป็นกำลังสองเห็นไหมครับ ถ้ามันยกกำลังสองตรงนี้มันก็จะได้ a กำลังสี่นี่ก็ได้ b กำลังสี่นะครับ ก็เลยแยกมาอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็แยกต่อได้อีกนะครับ แยกต่ออีก 2ตัวข้างหน้าแยกไม่ได้ก็ไว้นะครับ ตัวข้างหลังแยกได้ก็เป็น a บวก b คูณด้วย a ลบ b นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูคำว่าหอรมอ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ที่มันเหมือนกันก็คือ ตรงนี้ นะครับ a ลบ b ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มี a ลบ b เหมือนกัน ตัวอื่นมีไหม ตัวอื่นไม่มี ก็มีตัวเดียว แสดงว่าข้อนี้ตอบ a ลบ b ในช้อย2นั่นเอง นะครับ ถือว่ายากไหมในส่วนของข้อนี้ เราก็ต้องหนึ่งละจำสูตรตรงนี้ให้ได้ นะครับ แล้วก็จำอีกตัวหนึ่งที่ผมเขียนเมื่อกี้ก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ย มันคือ a บวก b คูณด้วย a ลบ b นะครับ แล้วก็จะสามารถทำข้อนี้ได้อย่างง่ายดาย โอเคครับสำหรับข้อนี้สวัสดีครับ